สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มา เขตอำเภอศรีรัตนะนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาเยี่ยม แปลงทุเรียนของพ่อสุรอุดนะครับสวัสดีครับพ่อครับ
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้ก็เลย มาโชว์ เครื่องนิดนึงครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง เขาเรียกว่าเครื่องปั่นน้ำนะพ่อเนาะ
แม่น
เครื่องแต่ว่าของพ่อใช้ระบบเป็นเครื่องยนต์เลย ใช้เครื่องยนต์เลยนะพ่อนะ
แม่น
ตัวนี้เป็นเครื่องของอะไรนะพ่อนะ
ของไอ้นิสสัน
ของนิสสันเนาะ
ฝาแดง แม่น
นิสสันฝาแดง ที่นี่เครื่องตัวนี้ใส่น้ำมัน
น้ำมันโซล่า
โซล่าเนาะ
ครับ
ให้พ่อลองเครื่องในพ่อวันนี้ครับ ตอนนี้เป็นการล่องเครื่องนะครับ ไปเบิ่งระบบน้ำไหลได้ครับ
ไปแล้วไปถ่ายต้นมันเป็นหมอกหมดแล้วบัด
อะไรครับพ่อ
ไปถ่ายหัวออกที่เบิ่ง
ไปไหลหัวออกเนาะวันนี้เนาะ
ประหยัดใส่โซล่า
ครับ ต้นนี้บ่อนี่ท่วมหัวแม่นบ่พ่อนี่
แม่น5 เมตร
บ่อนี่5 เมตรนะครับตัวนี้ใส่ได้เบิดปีนะครับ เบิดปีกับบ่บกนะครับน้ำตัวนี้ เบิดแรกกับบ่บกบ่พ่อนี่
บ่
บ่มีบกนะครับตอนนี้พ่อปลูกรวมๆจักต้นทุเรียนนะครับ
250
250 ต้น
สามหัวก็ได้
ตัวนี้ขอข้อมูลเพิ่มอีกนิดนึงตัวนี้ดูดน้ำขึ้นจากบ่อนี้
ครับ ดูจากบ่อ4 นิ้ว
4 นิ้ว
ท่อเมนหลักอยู่4 นิ้วอยู่ริมนู้น ครับ
แล้วก็ออกมาจากเครื่องก็4 นิ้ว
4 นิ้วครับ
แล้วก็เมนหลักอยู่ฝั่งนู้น4 นิ้วเนาะ
4 นิ้วครับเมนหลัก4 นิ้วแล้วก็เมนในแถวนี่2 นิ้วนี่มาดูเมนในแถว2 นิ้วแต่ตอนนี้เราใส่แค่หัวต้นละ2
ครับ
หัว
ครับ
แต่ถ้าเราจะใส่3ได้ไอ้นี่เสียงเครื่องถ้าฟังดูแค่สโลว์ พอมันได้เร่งนะพอเนาะ ไม่ครับ
เครื่องนี้สามารถเร่งได้นะพี่เนาะ
เร่งได้เพิ่มน้ำได้เราต้องการวงน้ำกว้างเราก็เร่งเครื่องได้ เราต้องการวงน้ำแคบก็ได้แต่หัวที่ใช้ก็คือเป็นหัว
ครับ
raindrop
เป็นหัวมินิ
มัน หัวมินิที่มันสามารถได้ความเย็นและซึมลึก
ครับ ครับ
คุยกับว่าไปใส่
แล้วมันไปทีเดียวทั้ง กี่ไร่นะพ่อ
11 ไร่
11 ไร่ครับตัวนี้11 ไร่
ตัวนี้ข้อดีของการใช้เครื่องยนต์ก็คือสามารถเปิดได้ทีเดียวทั้งแปลงหนึ่งนะครับ อันที่สองก็คือ ใช้หัวมินินะครับซึ่งหัวมินินี่ประโยชน์ของการใช้หัวมินิก็คือ มันจะเป็นละอองฝอยนะครับ ละอองฝอยข้อดีของมันคือการดูดซึมของน้ำในดินมันจะดูดซึมได้ดีกว่าที่เป็นเม็ดใหญ่นะครับนี่คือข้อหนึ่ง
มันจะกินอาหารได้นานกว่าและดีกว่า
เราจะไม่เปลืองน้ำ
และ น้ำไม่ไหลทิ้ง
นาน
งานมาถึงแล้วบักด่านเบิ้งบักห้าเอ้
อ๋อ <laughs> ดูขนาดหัวหลุดท่อหลุดหัวอื่นยังแรงหมดเลย
ย
น้ำแรง
แรงครับเลย กลับวงน้ำได้สบายเลย
ครับ ตัวนี้คือมันสามารถ ดูดซึมน้ำได้ดี ดินดูดซึมน้ำได้ดีนะครับ ก็คือ
ปุ๋ยบ่ไหลแล้วใช่
ปุ๋ยบ่ไหลไปใส่แล้วก็บ่สูญเสียน้ำนำ
บ่ประหยัด
และข้อดีข้อหนึ่งคือมันจะเม็ดเล็กๆ มันจะฟุ้งกระจายข้างบนด้วยนะครับ
ไปค่อยๆเลี้ยงหญ้าตรงนี้นะพ่อเลี้ยงหญ้าหนา เพราะว่า ตัวมันร้อน
นะครับ ก็จากการเปลี่ยนมาใส่เครื่องยนต์นี่ดีกว่าแต่ก่อนแม่นบ่พ่อ
ดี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 หลายเท่า
ดีหลายเท่าเลย
แม่นประหยัด
แต่ก่อนนี่ต้องเปิดหลายเทื่อบ่
ห่วย
วันหนึ่งรถเสร็จไหมครับเมื่อก่อน
เมื่อก่อนนี่ก็ รถเทื่อละสองแถวแล้วใส่ได้2 นิ้ว
อยู่นี่ก็เบิดมือเลยบ่ได้ไปใช้เลย
เบิดมือเบิดมืออยู่นี่แหละ ก็สีแล้ว
ครับ
ตัวนี้ใส่บ่เกิน20 นาทีทั่ว11 ไร่ครับ
ก็คือแล้วเลย
แล้ว
บาดนี้ในเรื่องของการประหยัดบ่ครับเครื่องยนต์
ประหยัด ประหยัดหลายเท่าตัว
อ๋อ
ใส่5 ลิตรนี่ใส่ เป็น2 อาทิตย์
หาที่2 อาทิตย์เลย
แม่น
ต้องไปบอมไปดู ระยะยาวอันนี้กวาด
นะครับ
แม่นนั่นต้องใช้ระยะยาวไป
ลงล่างมันก็ได้ว่ามันอยู่ข้างล่าง
นะครับมาดูการทำงานของระบบน้ำนะครับเป็นฝอยเล็กๆนะครับ ละอองเล็กๆสามารถดูดซึมลงในดินได้ดีมากนะครับ ทำให้ไม่เกิดการสูญเสียปุ๋ยที่ใส่ลงไปนะครับแล้วก็ไม่สูญเสียน้ำนะครับน้ำใช้ประสิทธิภาพได้น้ำได้อย่างเต็มที่นะครับเนี่ย แล้วก็เพิ่มความชื้นในอากาศนะครับ มันจะฟุ้งกระจายขึ้นข้างบนนะครับทำให้ข้างบนมีความชื้น ลด toxic จาก สภาพความชื้นในอากาศแห้ง
ใส่สามหัวก็ได้ได้เฮียนเนาะ
นะครับ
ได้ครับ ต้นหนึ่งใส่สามก็ได้เพิ่มหัวก็ได้
ตอนนี้คือพ่อสามารถปรับหมุนได้นะพ่อเนาะครับ
แม่น
ทำไว้ไม่ทำตายตัว จะสามารถปรับหมุน
สวิงเข้าออกได้
สวิงเข้าออกได้นะครับ แปลงทั้งหมด กี่ไร่นะพ่อทั้งหมดนี่
11 ไร่
11 ไร่เปิดได้ทั้งแปลงเลยนะครับ ตอนนี้
ถ้าจะเพิ่มหัวใช้วิธีเจาะท่อพ่อ <coughs> เราไม่ต้องไปใส่ข้อต่อใช้เจาะและใส่ยางแล้วก็ใส่สาย16
ใส่
มิลหัวปักเสริมเป็นสาย PE นะ ปักเสริม
ตอนนั้นว่าสิใส่อันนั้นสามทางนะ
ไม่ต้องใส่สามทางเจาะท่อเลย ใช้โอซอเจาะ แล้วก็เอายางฝังแล้วก็เสียบตัวล็อกขึ้นมาเดี๋ยวเวลาพ่อไปที่ร้านเดี๋ยวผมเอาให้ดู พ่อเจาะยังไงเจาะแบบสวนผมมันนะ
อ๋อ
แต่ผมประหยัดกว่าพ่ออีก
ใส่ซ้ายบ่ใส่สายเสียบ
ไม่ต้องใส่สายเสียบเราเหวี่ยงเข้าได้ปักไร่โคนได้
สายเสียบแล้วก็เฮ็ดดึงออกมาแล้วปักได้
แม่นครับแม่น
ตอนนี้เปิดแรงเท่ากันเลยนะครับเนี่ยไม่ลดไม่แผ่ว ได้ทั้งสวน
อันนี้เดินขึ้นมาเรื่อยต้นเล็กต้นใหญ่ให้น้ำพร้อมกันแล้ว
ครับ ให้น้ำพร้อมกันได้ ได้รับธาตุอาหารพร้อมกันได้รับน้ำพร้อมกันการเจริญเติบโตพร้อมกันนะครับ
มันเสียดายที่ผมใส่วาล์วเปลืองวาล์วนะพ่อเนาะวาล์วไม่ได้ใช้เลย
บ่ผิดดอกเพราะว่ามันเวลาบ่ผิด
มันไม่ได้ใช้เลยวาล์วนะ
พอสอบอยู่เวลาอันนั้นเวลามันสะดุดมาพอก็ตกปิดว่าวก่อน
ไม่ว่าวาล์วเนี่ยนะ วาล์วหัวนี่
นั่นแหละ
ได้ใช้อยู่ป่ะ
ใช่ พอสอบนึกว่าคือมันแตกมันยังมากพอก็ต้องล็อกว่าว
อ๋อในแถวใช่ไหม
แม่นต่อรถอย่างนี้นี่
อ๋อ เออใช่ แสดงว่าไว้ใช้สำหรับซ่อมท่อเฉย
แม่น
นี่ข้างบน ตรงนี้มันจะไออยู่สูงหน่อย
ครับ
นี่ให้มันปลูกหลายรุ่นรุ่นสองรุ่นสาม
อยู่สูงที่สูงแต่น้ำก็ออกเสมอเหมือนเดิม
แต่นี่ยังไม่เร่งเต็มที่นะครับนี่
ไม่ slow เสียงเครื่อง slow
เร่งสโลว์อยู่ครับ
ยอดออกมาดีเลยก่อน เมื่อก่อนมันไม่ฟื้นนะดูโคนดินี่มันเริ่มฟื้นแล้วเนาะ พอมันได้น้ำซึมลึกไง
กิ่งที่พอสอบพอตัด พอตัดทิ้งเลยกิ่งที่พอสอบ
ได้
แม่นบ่ใส่ได้บ่แบบ
มันยืดกิ่งสวยแล้ว มันเริ่มตั้งฉัดแล้วบอมเนาะ สวยเลยสวยเลย
แตกยอดดีครับ
มันได้กินอาหารดี นี่ดูใบ ต้นนี้พวกนี้มันแคระแล้วเนี่ย
ใบสวยใบสวยครับการแตกยอดดีครับ
ดูยอดบนเนาะปลีใหญ่เลย
กำลังเกิด
ได้รับธาตุอาหารแล้วก็น้ำเต็มที่ ครับ ดูแตกยอดดีทุกต้นเลยครับทุเรียนเล็ก ครับ
โอ้ดูยอดบนเนาะ สวยสวย
ยอดใหญ่
โอเค สวยมากเลย ก็แสดงว่าถ้ารดน้ำไม่นานนี่ก็บอมนู่นดูปลีบนมันดูดิ
ฮะ
ปลีบนโคตรอ้วนเลย
แม่นมันแทงออกแบบยังแรงเลยเหรอ
โอ้
ยอดที่มารีบมากเลยนะ
รีบมาเลยใช่ไหม นี่ยอดแตกดีมากครับ ส่วนหนึ่งก็จากระบบน้ำแล้วก็ธาตุอาหารที่เติมเข้าไปในดินนะครับไม่เกิดการสูญเสียนะครับ
เพราะว่าหนึ่งน้ำกับ ในส่วนระดับหนึ่งและน้ำมันบ่พุ่งมันบ่คือหัวเห็ดสวนเนาะ
ครับ
มันเป็นหัวดอกมัน เป็นฝอย การดูดซึมมันก็เท่ากันเสมอ
ครับ
ตัวนี้ก็เลยใส่หัวเนี่ยเร่งให้เพิ่นฟื้นนะ
ได้ครับไม่เป็นไร
เนาะ เพราะว่า
เดี๋ยวผมสั่งหัวเรนดอกอีกแบบนึงที่เม็ดเล็กกว่านี้มาแต่มันยังไม่มาที่โรงงานกำลังทำให้อยู่
ที่แรกว่าสิตัดทิ้งไปไปมากฟื้นขึ้นมากก็เลยเอา
<laughs> สังเกตการแตกยอดดีมากทุกต้นเลยเนาะพี่นะ
นี่
ยอดแตกดีมาก
ออกดีออกดี
ครับ
ดีดีมากเลย
ครับ
นี่แหละก็เพราะว่านี่ตอนเย็นมากเพราะเขาจะเปิดดูที่สุดอย่างนี้
เห็นเขาไล่แมงไปด้วยลดการฉีดยา
เขาแม่
มาก
ประเทศ
นอกจากการให้ปุ๋ยให้น้ำแล้วการดูแลแมลงก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับอย่าลืมดูแลแมลงในช่วงที่แตก
เบิ่งแม่ยอดมันเป็นฝืนข่าวพุ่งขึ้นมาแข่งกัน
ยอดอ่อนใบอ่อน ก็วันนี้ก็มีโอกาสได้มาดูสวนดูระบบน้ำของพ่อสุรวุฒินะครับก็ขอบคุณครับพ่อครับที่ให้
ครับ ครับสวัสดีครับ
ความรู้วันนี้ครับขอบคุณครับ